สวัสดีครับกิจกรรมสวดมนต์พระคิงพลริพิธาหกแปดเป็นครั้งที่ยี่สิบประจำวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดบัดนี้วันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นวันที่ยี่สิบข้าพเจ้านายวันชนะพุทธทงชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติะลึกได้มีสมาธิจดจ่อและกล้าลงชนะในบทสวดอย่างตอนนี้นด้วยเถิดบทที่หนึ่งบทกล่าวพระัตนตารัยอรังสัมมาสัมพุทโธระฆวาพุทังเพรากวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระควาตาธโมธรรมบังนัมัสานิสุปฏิปันโนพระควโตาสาวกะสังโฆสังคงนามานิบทที่สองบทบูชาพระภรีพินาัอาอรังส,รสัมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตกุณหิธระมะ พระมาโนธานิปารมีหิจะกวิสติยาวะชีวอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสำลังขโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจจรานิโสตินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราเัจฉันตุเทวตาสัทธม,มังมุนิราชะส,สุนันตุสัพโมขงังสักเคกาเมจรูเปิริกิคราตาเตจันติเขวิมาเนทีเปรัตเถจา,าเตรุวะนะคาห์เน เคหะว,วัดถุงิเขเตคุมมาจายันตุเทวาชละถารวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดฐันตาสันตเกยังมุนิวาระวัจนังถาสาทวเมสุนันตุธรรม,มสุวนรการอูอยัมพะทันตาธรรม,มสุวนรการอูอยัมพะทันตาธรรม,มสุวนรณการูอัยัมพะทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพะภาคะนะมาการนโะ,ระนโตม,ม,มตัสสะพระวะโตอราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อควะโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตสัอคระวตอรหตโตสัมมาสัม <welche> พ <ăn> uh ุท huh ธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะขมนะปาคะพุทธังสรานังกชามิธรรมังสรานังกชามิสังฆังสรานังกชามิทุติยัมปิพุทธังสรานังกชามิทุติยัมปิธรรมังสรานังกชามิทุติยัมปิสังฆังสรานังกชามิตัตติยัมปิพุทธังสรานังกชามิตัตติยัมปิธรรมังสรานังกชามิตัตติยัมปิสังฆังสรานังกชามิ บทที่6กบทสวดสัจจกิริยาคาถานัติเมสรังอัญยังพุทโธเมสรังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรังอันยังธรรมโมเมสรังวารังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานติเมสรังอันยังสังโฆเมสรังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่7บทสวดปิตรตนปานามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธรรมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนภูตะสุศีระทิฏฐิเอตังนะเมติระตานังรัตนะยะวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานุตตะคุณะโยคะวะสปะวัตตังอสุมิตะยัมิปิตตเทวยะถาตติทันเทเอตังวินาตะทิ สะเรสมะสัมภเวณโลเกกทาจิจะจิเรนจักปาตุภูตังคามีระยานิสยังอติพุทธะสัทถังวินยูหิตันทิตะชชเนหิวิชญญะรูปังโรกัมหิเกหิจิกฐันจุปะัพะนิยังเกสันติสุทธุวิธิตังภูณกา,ายะตายะนาเมหิอยวะชะนะตายะสุวิสุตัมปิสมุป,ปัสตังนานาสิ สุธะปัสสาทะทานังปุญญติจานะมะสักมุตตมะปุญณนะภูมังภูขาปะมุตจนะภูขาสารนังคาตานังภูชาไดเหสุป,ประมังอภิปูชเนยยางนิพานะสัชิกิริยายุปะนิสัจถังสัมมากิเลสัตมะละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐภุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเมหิ จาริสารนังขมะมียะเมวะตัสมัยตังติรัตนังสารนังขตมหะลัตติมที่วังขณะเนสุนมัสสามนาปูเชมะจาติสัตสตันสุป,ปัสสังนักจิตตาตถานุปาวิจจะยาสทารตาจะักุลเยณะตถะสุก,กะเตณะสุขีพระเวมุเตเชณะตัสสะจะสทาปิสุวัติโอตุโยเจทธรรมวินยมหิ ปะมานณอูโตโลกุตตะราพิสมายโยนิยะโตสุโภชังตัสโสปะนิสัยจะจัยายะอยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปัสา,าทะการโรบทที่แนมการสิทธิคาถาโยจัคุมาโมหะมะลาปกัโทสามังวะพุโทโธสุขโตวิมุตโตมารักษะปาสา ินโมจะย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรังตังเสราสามามิโลกัสะนาถันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโอตุสพันตรายาจาวินาสเสมนตุธรรมโมทัตโ,โยวิยะปัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสสะวิสุทธิมะคังเนยยานโพธรรมะทะ รัสสะทารีสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังเสรสารนามิโมหะปะทารางอุปะสันตะทาหังตันเตชะสาเตชะยสิธิโอตุสัพพันตรายาจะวินาเสมนตุสัพธรรมะเสนาสุขตาณุโคโยโลกัสสะปาปูปะคิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสบวะขาตะธรรมังวิธิตังกโรติ สังฆวรันตังสีรสารา,าม,ามิพุทธานุพุทธังสามะศีระทิฏฐิมตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบททิจ้าบทสวดมโมการอัตถกคาถาณโมอะหะโตสัมมาสัทธัสสะมเหสีนโนณโมอุตตะมะธรรมะสะสวะขาตเสวะเตนิทะณโมมหาสังฆสาวิสุทธศีละทิฏฐิโนณโมโอมาตายารัตถะ ระดาตยัสศสาทุจังนมโมโอมาาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัตสปินโมการะปะภาเวนะวีคัตฉันตุอุปัฏฐานโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา,านโมการัสะเตเชนะวิธินมหิโคมิเตชวาบทที่สิบบทสวนมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระคาวาสกเกสุวิหรารติกับิราวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิขุสังเคณะสัทินปัญจามาเตหิพิขุสัตเตหิสัพเพเหวารันเตหิทัสสะหิจโรกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันมิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะตโคจะตุนนางสุดทาวาสกายิกานาังคือวานังเอตัพทะโคสิอยังโขพระคาวาสกเกสุวิหรารติกับิราวัตถุสมิงมหาวนเน มหาตาที่ขู่สังเคนะสัตติงปันจักมเตหิตที่ขู่สัตเตหิตสัพเพเหวะอรหันเตหิตพระสหิตจารกัทาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาโหติพระขวันตังศาสนายะติปุสังคันจะกัยานุนะกมยยมติเยนะพระขวาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกัมิตังวาพระขวัตโตสันติเกตเจกกาถาภาเสยยะมาติอัตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพละวาปุริโสสัมมิตังวาพาหังปาสาเรยะภาสาิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเนวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระอิตาพระคุโตรุโตปาตุอรหังสุอัตโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกามังตังอัตถังสุเอกามังตังทิตาโขเอกาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังค่าถังอภาสิมหาสมโยปาวะนัสสินเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมัยังคกิตายะวะอปราชิตตสังคันติอัตโคอปราชิตาพระควโตสันติเกอิมังค่าถังอภาสิตัตระอิโว สมาธะหังสุจิตตังอัตโนโุชูกระมังสุสารทีวะเนตานิขะเกตวาอินทริยานิรรขันติกันธิตาติอัตโขอัป,ปราเทวตาพระวโตสันติเกอีกมังคาถัางอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทัขีลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาจุทันตาสุปสูนาคาติอัตโขอัป,ปราเทวตาพระวโตสันติเกอีกมังคาถัางอภาสสิเยเคจิพุทธถังสรางคตาเส นาเตคมิสันติอปัยยะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอตาโขภะควาปิขูอามันเตสิเยปูเยนะพิขเวทัาสาสุโรกภาตุสุเทวตาสันิปติตาโหติปะถากตังทัศนายะปิขูสังคันจะเยปิดเตพิขเวเหสุสอนติตะมัทธานางังอาหันโตสมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะะหิเยปิดเตพิทเว พวิสัมปิอาาานาคตะมัททานังอาถารโตสัม,มาสมตุททาเตสัมปิพระบันตานังอตะพระมายเยว,วะเทวตาสนิิติตาพระวิสัมปิเสยยะถาปิเมยังเอตรลหิอาจิขิสามิพิทเวทเวกายานังนามามิกิตายิสามิพิทเวทเวกายานังนามามิเทสุสามิพิทเวทเวกายานังนามามิตังจุนาทะสาธุกังมัณณสิกาโตถะภาสิสามิเติเอว,วัมพันเตติโขเตพิขุพระควโตปัจจโสสูงพระควาเอตัทโวจัก ิโลกัมนุกัสสามิยะถักภูมาตัคสิตายสิตาคิริขัพรังปะคีตตาสมาหิตาปุกถูสีหาวะสัลีนาโลมัหังสาปิสัมพุโนโอทาตนณสาสุทธาวิปะสันนมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยะตวาวาเนกตปิละวัทเวตาโตอมตยิสัทธาสาวะเกศาสนาระเตทะวกายาภิกันตาเตยพิชานาถุกตรเตจอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานางอมนุสานะทัสนังอัเปเกสัตตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐาตเรณสะตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสงอัเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาปุตตะอหงตัญจะสคะญธิญายะววคิตะวานะจักขุมาตตะโตอมันติจิสถาสาวะเกสัสสเมระเตเทวกายาอภิจันตาเตวิชานาถภิกขโวยืโวหังคิตายิสานิขิราหิ นุปุพโผลสัตตะสหัสสาวยาขาภุมมากับิระวัฒวาอิทิมันโตสุติมันโตวันณวันโตยะสัสิโนโมทามนาอภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวนังฉะสหัสสาเหมะวตายาขานารตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันณะวันโตยะสัตสิโนโมทามนาอภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสาะยาขานารตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันณวันโตยะสัตสิโนโมทามนาอภิกรมุงพิขูนังสมิติงวนัง เจตโสรสะสหัสสายาขานาัตะวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันณวันโตยะสสิโนมูธมานาอภิกรมมพิคุนังสำเติงว่านางเวศานิตาปัญจสตายาขานาัตะวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันณวันโตยะสสินโนมูธมานาอภิกรรมพิคุนางสมิติงว่านังกุมพิโรราชคใหโกเวคุลสันิเวสนางพินโยนางสตะสหัสสังยัขานางปริปิยิรูปปาสติคุมพิโรราชคใหโกโสปาคะสติติงว่านางปุริมันจัดทสังราชาตตลรัทูภาษาสติ ขันธพานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสะพาวัวอินทานามาหราภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิจามุงพิขูนางสมิติงวันนางทักขิตนันจะที่สังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสะพาหัวอินทานามาหราภะราอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิจามุงพิขูนางสมิติงวันนางปัจฉิมันจะที่สังราชา วิรูปรโขประสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัาสสิโตขุตตาปิตัสสะพาหูอินทนามามหะปะไรอิติมันโตสติมันโตว,วันณะวันโตยัสสิโนมูทามานาอภิจาม,มุปิขุนังสมิติมวนาอุตตะแังจติสังราชากุเวโรตัปปัสา,าสติยาขานังอธิปติมหาราชายัสสิโตขุตตาปิตัสสะพาวูอินทนามาวะปะไรอิติมันโตสติมันโตวันละวันโตยัสสิโน โมทัมนาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติวนางปุริมะทิสังทัตตะระโททักขิเนนะวีรุณภะโกปะชิเนนะวีรูปะโคเบโรอุตระทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาธันทะละมนาอัตถังสุวะเนกาปิระวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากุเตนทุเวตุนทุอิปูจักอิปูโตสาจันทโนกามะเสตโทจักขิมโนมันทุนิมันทุจักปะนะโทโอปะมันโยจัก เทวสูตโตจะมาทาริจิตตเสโนจะคันทับคูนโรชาชโนสโปอาคูปัญจสิโขเจวตินทรูสุริยะวัชชาเอเตจันเยจะราชาโนคันทักพาสหตาชุพิมูธมานางพิจามุนพิคูนาสมิติวนางอาถาคูนาสภานาคาเวสาลาสหะปกัชกาจัมภะลัษฐตระอาคูปายาคะสหยาติพิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสอาถะสมิติวนาง เยนาคาราเชสหะสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวณนมัชปัตากิตราสิปนาอิติเตสะนามังอภยันตา,านาขาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมากาสิพุทโทธสนาขะห,าหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนาสรนารณมกังสุขุพุทังชีตะวชิระหัตเทนะ มุทังอสุราสิตาคาตาโรวาสวัสเสเต,ตอิทธิมันโตยัสสินกาและกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปจิติสุจิติจักรหาราโทนมุจิสหสะสััญจา,าริปุตานางสพัพเทเวโรจานามาตาสันนายิตวาพิริเสนังราหุพัทธะมุปาขมูสมะโยธานิพันเตปิขนูนางสมิติงวานังอาโปจเทวาปัฏฐีเตโชว,วายโยตัฏาขมูงวรุณาวรุณาเทวา โสมโมจัยัสสาสหเมตตาคุณนากายิกาอาภูเทวายะสัสโนทัศเสตทัศภากายาสเพนานัตตะวะนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนะวันโตยะสัสโนโมทัมนาอภิการมึงพิคูนางสมิตินวนางเอือนทูจะเทวาสาฮรีจัอาสมาจะทุวิยะมาจันทัสุปะนิสาเทวาจันทัศมาคูปรคิตาสุรยะสุปะนิสาเทวาสุรยะมาคูปรชิตานักขับทานิปุรคิตวาอาคูมันทะราหกาวสุนัย วาสโวเสทโทสักโกปาทะปุเรนทะโททะเสเตทัสคากายาสเพนะนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสสิโนโมทัม,มานาอภิกรรม,มุงติขูนางสมุติงวะนางอาถาคูสาคูเทวาะละมะคิสิขาริวะอริทธะกา,าจโรชาจะปอุมาปุภะณิภาสิโนวรุนาสหะธรรมมาจัปอตุตาจะเอเชเอเน,นชาคาสุเรยะอุจิราอาคูอาคูวาสาวะ เนสิโนทะเสเตทัสะถากายาสัพเพนานตตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตเัสสิโนโมทธมานาอภิกรรมูพิขูนางสะิมติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมากิทาปาธทูสิกาอาคูอาคูมโนปารทูสิกาอาะกูภรโยเทวาเยจารหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวาเยสสิโนทัเสเตทัสะากายาสัพเพนานตตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตเัสสิโนมทธมานาอภิกรรมู พิขุนนางสมิติงวานางสุกรุมหาอริณาอาคูเบคะานาัสาสหะโอทาตะขยาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหาวะคชานิสกรารจะายาัสัสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทัศเตทัศธากายาสเพนานาตะวานันิโนอิกิมันโตสติมันโตวันนัวันโตยัสัสิโนโมุธรรมนาอิการมุพิขุนนางสมิติงวานาังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสัสิโนโ สัมปิทกาลามะเสถาโชตินามาจาักอาสวานิมานนราติโนอาคูอาถาคูประนิมิตาทเสเตทัศากายาสเปพพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตว,ว,านาวันนวันโตยะสัชโนโมทัมนะอภิกรรมูพิขุนางสมิติงวานางังสัตถิเตเทวะนิกายาสเปนานัตตะวานิโนนามันวะเยวะนามันวะเยะน,นะ,ยะอาคันฉุงเย,ยจันเย,ยสัตทิสาสหาปะปาวุฒธ,ธาชาติมะขีรังโอคาตินนะ มานาสวังทะเขโมคะตารังนาคางจันทังวะอสิตาติตังสัมพรมาปรมาโตจะภุตตาอิทิพโตสหสันนังกุมาโรติโสจะสโสปะคะสมนติวะนางสหัสสัพรมมรมโรกานางมหาธรมมาพิติทิติอุปปันโนสติมันโตพิสมากายโยรสสิโสพระเศรฐะอิสระอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาห,าหาริโตปริวาริโตเตจัตสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัพม,มัคเมารเสนาอภิกามิ อสกกสกนะสสมันติยังเอถาคณะอัตพันธาถาตาเคนะคันธามาทูโสนตาปริวารเรทถามาโวมุนจิทโกูจินังอิติตัพะมหาเสโนกัน,นะหาเสนังอเปสยยปานินาตะระมหจะสรังกตะวานเราาาทาระวังยะถาปะพุสะโเมีโธธนะยันโตสุริจโกตถาโสรปจุทาวัติสังคุโตอสยังวเสตันจะสพังอภิญญ,ญา พว่าคิตวานะจักภูมาตะโตอมตยิสัทธาสาวกีสัสนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชาาถาชิตโวเตจอาตาปามะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนาวีตะราเคหิตปากามุงเนสังโรมปีอินชยงสเพวิชิตาสังคามาพระยาติตายัสสินโมทันติสหภูเตหิตสาวกาเตชะเนสุตาติ